สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะพามาตี mini boss เมืองนาธานนะครับเอ่อหนทางสู่ name card duelist อันที่สองนั่นเอง บอสตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในเสาโทเทมที่อยู่ข้างๆกับหมู่บ้านนกนะครับทุกคนครับเรา warp ไปที่ตัวของโทเทมพงพงศาพิสดารของหมู่บ้านนกได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็บินลงมาทางด้านขวานะครับเราก็จะเห็นมันวางตั้งอยู่ตรงเนี้ยนะตัวนี้ก็จะเป็นนักรบค้อนนะครับทุกคนครับซึ่งความเด่นของเขาก็คือเขาจะมีท่าหนึ่งก็คือท่าทุบพื้นนะทุกคนนะมันก็จะสร้างก้อนหินสีแดงขึ้นมานะครับแล้วรอสักพักหนึ่งเขาจะกระโดดทุบไอ้ก้อนหินสีแดงตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น damage ที่เป็น เอ โอ อี ที่กว้างและแรงมากนะครับซึ่งไอ้ก้อนหินสีแดงนี้เราสามารถทำลายด้วยจงลี่หรือว่าดาบใหญ่ได้นะครับแต่ว่ามันก็แข็งอยู่พอสมควรนะครับเออไม่ใช่แบบโล่เดียวแล้วจะแตกได้นะครับต้องช่วยกันทุบหลายๆอันนะครับแต่ว่ามันสามารถทำลายได้ง่ายๆโดยการทำ Puck Attack นะครับทุกคนครับซึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีคาซึฮะเซียวหรือว่าปนกหรืออะไรก็ตามที่กระโดดทุ่มได้นะครับเราก็เอามากระโดดทุ่มใส่มันจะโดนโดดทุ่มทีเดียวแล้วแตกได้เลยนะครับหรือใครจะใช้เสาจงลี่หรือว่าตุ่มนักเดินทางนะครับไต่ๆแล้วก็โดดทุ่มเอาก็ได้นะครับซึ่งเวลาก้อนนี้แตกมันก็จะโดน damage ลดเป็นข้อด้วยนะครับเออแล้วก็จะโดน stun ด้วยนะความสำเร็จนะครับก็จะมีเอาชนะเนาะอันแรกเอาชนะนะครับอันที่สองก็คือเอาชนะโดยแย่งทำลายก้อนแดงให้หมดนะครับอย่าให้มันกระโดดทุบก้อนแดงได้นะครับกับอันที่สามคือเราจะต้องไม่ถูกการโจมตีของตัวหนวดเหล็กเลยนะครับเรามาดูวิธีการเอาชนะนะครับพี่ก็จะใช้ตัวที่แบบตีไกลๆหน่อยทุกคนเพราะว่ามันบอกว่าห้ามโดน damage นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวที่ตีไกลๆเราก็จะสบายนะครับเออพี่ก็เอาคาซึฮะมาด้วยแบบนี้ครับ เนี่ยพอมันวางก้อนกลมๆพี่ก็เอาคาซึฮะกระโดดแบบนี้เห็นไหมง่ายมากครับทุกคนครับมันก็จะโดน stun นะครับ เออแล้วเราก็วิ่งวนไปรอบๆนะครับปล่อยมันโดนเอ่อ damage ไปเรื่อยๆนะจริงๆแล้วแค่เราเอาคาซึฮะมากระโดด เหยียบไอ้ก้อนแดงนี่อย่างเดียวสิบครั้งมันก็ตายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันก็โดนคาซึฮะกระโดดเหยียบไอ้ก้อนแดงไม่เกินสิบครั้งหรอกนะครับแต่ถ้าใครจะมี damage อย่างอื่นมาเสริมแบบ damage ระยะไกลแบบพี่ด้วยก็ได้นะครับก็ใช้ Hyper Bloom ระยะไกลแบบนี้ช่วยเนาะจังหวะอันตรายคือจังหวะกด ulti นะครับเออ ตอนแรกพี่ลองเอานิเวเลตมาไล่ยิงหลายทีละจังหวะเรากด ulti มันเรา iframe ใช่ไหมแต่ว่ามันโดนตีนะครับมันถ้าโดนมันเขี่ยๆก็คือไม่ได้เลยนะต่อให้เรามี iframe แล้ว damage เราไม่ลดก็ตามนะ จริงๆแล้วง่ายสุดคือวิ่งวนไปวนมาแล้วเอาคาซึฮะกระโดดเหยียบไข่มันไปเรื่อยๆนะครับเออมันก็ตายของมันเองเหมือนกันนะครับถ้าเราจะไม่ทำ damage เลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครมีไอ้ที่แบบตีอัตโนมัติแบบไกลๆแบบพี่อย่างนี้ก็สบายหน่อยนะครับฟูริน่ากับไรเดนสองตัวก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับอืมเนี่ยกระโดดเหยียบไปเรื่อยๆเห็นไหมครับทุกคนครับเลือดมันจะลดทีละข้อทีละข้อ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกครั้งที่มันวางไข่อะนะ มันก็ง่ายเลยเห็นไหมครับทุกคนครับไม่โดน damage เพราะว่าเรายืนไกลๆนะครับไอตัวนี้มันตีใกล้ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันยังไงเราก็ไม่โดน damage แน่นอนครับเราก็ยิงระยะไกลอย่างเดียวนะครับเออยิงระยะไกลไปเรื่อยๆนะครับแล้วจังหวะมันวางไข่ปั๊บเราก็เอาคาซึฮะเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยมันเหลืออีกนิดเดียวแล้วอ่ะมันเหลืออีกนิดเดียวแล้วทุกคนเนี่ยพอมันวางไข่ปั๊บก็มาครับคาซึฮะมาโดดตึ้มนะครับเห็นไหมเออมันก็เหลือ รอบสุดท้ายละจริงๆคือมันวางไข่อีกรอบนึงมันน่าจะตายแล้วครับ ง่ายเหลือเกินครับตัวนี้ง่ายเหลือเกินนะเพราะนั้นเราขอไม่แรงไม่มี damage เลยก็ได้นะครับขอแค่เรามีคาซึฮะนะครับใครไม่มีคาซึฮะใช้นักเดินทางหินนะเอาตุ่มวางแล้วก็ขึ้นขึ้นตุ่มกระโดดทุ่มเอาก็ได้นะครับ
良药苦口啊，
อืม ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
有失心。
นี่เห็นไหมรอบสุดท้ายแล้วครับกระโดดทุ่มตรงนี้ครับ ตึ้มเรียบร้อยครับ ง่ายมากเป็นไงทุกคนโคตรสบาย แล้วเราก็จะได้ความสำเร็จของตัวที่สองมาแล้วครับหนวดเหล็กนะครับเอาชนะโดยที่ไม่โดนโจมตีเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ